สวัสดีครับพบกับช่อง CTC Chalee Thailand Channel นะครับ เราจะมาแจกตัวแล้วนะครับ ทุกคนจะมีสองคนนะครับที่จะได้ตัวไปนะ ไม่รู้ครบยังนะ อ๋อมีอีกคนหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้ว บอกเลยนะครับ คนแรกนะครับ จะได้ UTS คนที่สองนะครับ จะได้บัสซอลนะ 3 2 1 โอ้โห ได้ไปแล้วนะครับหนึ่งคนนะครับ EX นะครับ โอ้โห ชื่อถูกจริงปะเนี่ย ไม่ถูกคอมเมนต์ใหม่ คนที่สอง โอ้ย เอาวะ เอาวะ ได้ไปแล้วนะครับ ทั้งสองคนนี้นะครับ ตัดไปตอนที่ผมอยู่ใน Toilet Tower Defense เลย นี่นะครับ ผมกำลังจะส่งตัวไปใน 3 2 1 เรียบร้อยนะครับ ได้ไหมนะครับ ได้ไหม ได้ไหมนะครับ โอ้ย ได้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับ ต่อไปบาสซอลมาครับ คนที่สองนะ 3 2 1 เรียบร้อย ได้ไปแล้ว ได้กันไหมนะครับ ได้กันไหม โอ้โอเคนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับไว้เจอคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย